กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming เราอยู่กับเกม Roblox ในส่วนของ map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยครับผมและในวันนี้นะคนเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของสุคุนะนั่นเองนะครับผมก็เป็นสุคุนะที่มี buff กระเป๋าด้วยนะครับผมนะเราจะมาดูกันว่าสุคุนะ buff กระเป๋าเนี่ยเก่งแค่ไหน และในวันนี้ผมไม่ได้มาทำการรีโวสุคุนะนะเพราะเนื่องจากเจ้าสุคุนะ buff กระเป๋าเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์ในการ เอ เอฟ เค พวกสเตอรี่ฟาร์มเพชรหรือว่าพวกในส่วนของด่าน challenge นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าสุคุนะเนี่ยถ้าว่าเราอัพขึ้นไปเป็นร่างไฮบริดหรือว่าร่าง อีโวเนี่ยราคามันจะแพงขึ้นจากหกร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพัน เลยนะทุกคนซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถฟาร์มได้แบบเดิมแล้วอะเนาะผมก็เลยใช้แบบนี้แหละส่วนสุคุนะที่ผมจะ อีโวเนี่ยจะทำอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ไปหา buff รุ้งอื่นที่มันดีกว่านี้อย่าง buff อวตารโอเวอร์ลอดแต่ถ้าได้อวตารจะดีมากเอาละส่วนโค้ดใหม่นั้นมีไม่เยอะฮะเดี๋ยวขึ้นให้บนจอเพราะผมใส่ไปหมดแล้วเนาะแล้ววันนี้นะครับสุคุนะผมเนี่ยก็จะทำการอัพ skill tree ด้วยเช่นกันผมมาฟาร์มจนครบเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูว่ามันจะแรงได้แค่ไหนนะตอนมี skill tree กับตอนไม่มีวันนี้แค่มารีวิว damage แล้วก็รีวิวการเงินอะไรต่างๆให้ดูเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับโชคดีนะที่ตัวนี้เข้าตู้นะไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเราจะสุ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเอาโหไม่ใช่โอ้อ่ะสปีดมาก่อนเราจะสุ่มแบบไม่สนเลยเลยนะอ่าริวอ่าอ่า regen เยอะเหลือเกินรอบนี้เอาไม่มาพอไม่มีก็คือไม่มีเลยนะพอมีก็มีแต่ regen speed อ่าอ่า speed อ่าตัวข้างๆนี้ไม่เอามาแต่สปีดมาก่อนนะเออดีดีมาหมดตัวเลยกูสองหมื่นหกเมื่อกี้กูเหลือหมื่นหกแล้วนี่ไปแล้วหมื่นหนึ่งขอรับจากเวทแล้วกันนะผมโบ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 ได้มาสี่เจ็ดกิโลเดียวเอาเรื่อง ฮะฮะเดี๋ยวนะ ปิดตู้ปะนี่โอเคครับปิดตู้ฮะเราพลาดแล้วโอ้ยประสาทกิน นะดูก่อนกี่ทีนะ มาสปีดวากอน โอ้ยตัวมีไม่ให้ให้สปีดวากอนกูมาโอ้นี่สมมติเออโอเคโอเคจะบ่นว่าถ้าผมสุ่มไม่ได้มันนี่คือยังไงอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาเอาตัวผมจะการันตีหรอ เชี่ยการันตีว่ะทุกคน สุ่มทีกูมีซีดอะ โอ้โหมีออกอีกทีนี้นะครับทุกคนเราจะไปทำการรีวิวซูคุนะกันเลยเนาะซึ่งซูคุนะเนี่ยก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากแต่ก็มีเอฟเฟกต์ในส่วนของตัวฟาร์มเงินขึ้นนะครับผมก็คือ buff กระเป๋าเนาะเอฟเฟกต์จะเขียวๆนั่นเองเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนตัวคนรีวิวนะครับผมจากตัวผมเองให้หูเต่ามารีวิวแทนนะครับผมอ่ะไปกันเลยด่านที่ basic ที่สุดนะด่านดาวนาแม็กครับผมด่านสุดท้ายถึงจะเข้ามาผมก็รู้สึกอยากรีวิวในด่านนี้มากกว่าเนาะไปกันเลยเข้ามากันแล้วนะครับผมหูเต่ามาอีกแล้วเนาะอืมไปก็เดินไปฮะโอเคครับทุกคนเมื่อมาถึงจุดๆนี้แล้วเนี่ยเราจะทำการฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนทีนี้เนี่ยผมจะทำการนำสุคุนะเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับผมเรามารีวิวกันเลยดีกว่าว่าสุคุนะเราเนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับผมวางลงไปนะตึ๊บอ่ามันจะทำการเคลียร์มอนชุดนี้เสร็จแต่มึงหันหลังทำไมอ่ะมันเท่มากเลยเพื่อนหันหลังตีอ่ะไม่เป็นไรฮะมันหันหลังตีกูก็กูก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคมานะครับมาเริ่มกันเลยที่ damage ครั้งแรกเริ่มต้นที่ หนึ่ นึ่งพันสี่ร้อย นะครับผมราคาอัพอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมอ่ะขั้นต่อไปครับผมราคาอัพอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผม damage จาก สามพัน เนี่ยกลายเป็น สี่พันห้าร้อย นะ damage เพิ่มมาแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เองนะครับผมไปปึ๊บอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับราคา สองพันสองร้อย นะครับผม damage จาก สี่พันห้าร้อย กลายเป็น หกพันแปดร้อย เนาะอัพไประยะเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเท่าเดิมตลอดนะระยะเท่าเดิมตลอดเนาะทุกขั้นที่อัพขึ้นมาตอนนี้ระยะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะลืมบอกไปแล้วก็ตีเร็วที่ สามจุดหก นะครับผมอ่ะเราอัพขึ้นหนึ่งขั้นนะฮะอัพขึ้นขั้นนี้นะครับผม damage เนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อย เนาะแล้วก็ระยะเท่าเดิมตีเร็วยังเท่าเดิมอยู่นะแต่ว่าขั้นต่อไปเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผม damage กลายเป็น หมื่น เลยเนาะแล้วก็ระยะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็ตีเร็วอยู่ที่ ห้าจุดสี่ วิเนาะก็ตีช้าลงไปอีกหน่อยนึงนะครับอุ้ยตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วเนาะขั้นต่อไปนะครับผมราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมระยะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เหมือนเดิมตีเร็วเท่าเดิมแล้วก็ damage เนี่ยที่ หมื่นสี่พัน นะครับผมขั้นต่อไปนะครับผมราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ damage กลายเป็น หมื่นหกพัน ระยะเท่าเดิมตีเร็วเท่าเดิมขั้นต่อไปนะครับราคาที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ damage อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับผมระยะกลายเป็น สามสิบสี่ ตีเร็วเท่าเดิมค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวขั้นต่อไปนะครับผม damage อยู่ที่ สี่หมื่น นะครับผมระยะเพิ่มอีกหนึ่งก็กลายเป็น สามสิบห้าจุดเจ็ด ตีเร็วเท่าเดิมราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ราคาอะไรกันครับเนี่ยขั้นต่อไปครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ระยะ สามสิบหกจุดเจ็ด ตีเร็วเท่าเดิมนะครับผมราคาที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ max ที่ขั้นนี้นะครับผมนะ max แล้วเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วเอาละเราจะทำการอัพไอจังขึ้นมาเลยเรียบร้อยครับผมตอนนี้ระยะก็จะกลายเป็น สี่สิบสองจุดสอง นะครับผมเนาะมันทันหลังตีอะทุกคนสุคุนะตัวนี้ยิงพยองมากครับพันหลังตีกันเลยทีเดียวเอาละครับเราจบสลับสุคุนะตอนที่ยังไม่มี skill tree กันไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูตอนอัพ skill tree กันดีกว่าเนาะโอ้โหมันยกอะไรวะนะเออแล้วก็สงสัยมานานแล้วทุกคนสถานะเลือดของกัตกับของสุคุนะมันทับกันได้หรือเปล่าถ้ากัตตีติดเลือดแล้วเนี่ย หมื่นสี่พัน นะครับผม หมื่นสี่พัน คือสถานะเลือดของของกัตสุคุนะล่ะติดเลือดอยู่ที่ หมื่นสี่พัน เท่ากับกัตเลยเนาะแล้วถ้ากัตตีเข้าไปแล้วย้ำกับกัตมา อ่ามันจะไม่ติดเลือดกัตอยู่ที่ หมื่นหกพัน ส่วนสุคุนะ หมื่นสี่พัน โอเคครับมันจะนับแค่คนเดียวนะฮะมันจะนับ damage แค่ตัวเดียวดังนั้นเอาตัวติดเลือดไปแค่ตัวเดียวก็พอเนาะกลับมาแล้วนะครับผมนะทีนี้เรามาทำการอัพ skill ฟรีกันเลยนะครับผมต้องมารีวิวตอนมี skill ฟรีด้วยเนาะแต่ก็น่าเสียดายที่เราจะไม่ได้อีโวเขานะครับผมอ่าครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันตีอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ใช่ไหมล่ะ damage ของมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราบวก damage ไปก็ไม่ได้อะไรเยอะเราจะบวกเป็น money ก็ได้นะมันจะฟาร์มเงินโคตรโหดเลยทุกคนแต่แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการเล่นของเราแล้วนะเราจะให้มันฟาร์มเงินแบบว่าเออสี่สิบห้าเป็นหกสิบเนี่ยมันฟาร์มขนาดนั้นไปทำไมแต่มันบวก range น้อยมากคือขั้นแรกมันบวกทุกอย่างโคตรน้อยเลยเว้ย stat เดิมเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม range ยี่สิบสาม ซีเรล สามจุดหก นะครับผม crit dam ห้าสิบ แล้วก็ crit chance ไม่มีนะครับผมเราจะขึ้นที่ money นะครับผมเพื่อให้เงินมันเยอะไปเลยแล้วมันบังคับตรงนี้ไงมันมาตรงนี้ไม่ได้นะฮะเอาละทีนี้เราต้องเลือกระหว่างสองทางนี้นะครับผมยังไงเราก็ต้องไปตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่า อ่ะผมจะเลือกตรงข้ามกันก็แล้วกันนะเอาวันนี้ละกันนะครับผมมาทาง Speedy สองแล้วก็ช่างมาเข้ามาตรงนี้นะครับผมปึ๊บตรงกลางทีนี้เราจะเสียบตรงไหนเราจะมาตรงนี้เหรอไม่จำเป็นเลยนะทุกคนผมไม่ได้เล่นสาย cri รอบนี้เราจะเล่นสาย damage pure ๆขึ้น cri chance ก็แล้วกัน cri เยอะก็ดีกว่านะเพราะไงมันต้องเลือกระหว่างสอง cri ก็ cri ตัวนี้ไปเลยต่อไประยะหรือ damage นะผมตอนแรกเราเลือกระยะไปแล้วนะเราได้ระยะมาแล้วสิบดังนั้นเนี่ยเราจะเอาเป็น dam damage ดีไหม damage เราก็ได้เยอะนะแบบนั้น damage เราจะได้เยอะมากเอ่อผมจะไม่เป็นไรฮะ damage เราได้เยอะแล้วนะเราจะมาทาง rate อีกนะเอา rate เยอะๆไปเลยแล้วก็ตีเร็วเพิ่มอีกหน่อยนึงจบที่ damage นะครับผมเราจะมาจบที่ขั้นนี้นั่นเองนะครับผมไปไปรีวิวกันเลย stat ตอนนี้เนี่ยเป็นประมาณนี้ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย แล้วนะทุกคนนะครับทุกคนนะตอนนี้ระยะ ยี่สิบแปด อยู่ที่ตีอยู่ที่ สองจุดแปด วิโอ้โหโคตรดีแต่ว่า cri ไม่ต้องหวังผลผมไม่หวัง cri อยู่แล้วเหมือนเดิมครับผมมารีวิวเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราจะเอาพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นหูเต่าเหมือนเดิมเนาะอ่ะเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มารีวิวกันที่ตุคุนะ skill tree เป็นอย่างนี้กันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวโอเคครับทุกคนเราฟาร์มมาถึง wave สิบสี่แล้วนะตอนแรกกะว่า wave สิบห้าแต่ว่าเราฟาร์มไวขนาดนี้เลยเนาะเราก็มารีวิวกันเลยดีกว่านะผมทำการวางซูคุนะไปหวังว่ามึงจะไม่หันหลังตีดี ขอบคุณ คือตอนนี้เนี่ยเกมน่าจะ bug นะ damage อยู่ที่ สองพันหนึ่ง สองพันสามร้อย นะครับผมระยะที่ สิบแปด แล้วก็ตีเร็วที่ สองจุดแปดสี่ วินาทีอัพขั้นต่อไปครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม damage อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับผมระยะเท่าเดิมตีเร็วเท่าเดิมเนาะขั้นต่อไปราคา หนึ่งพันหกร้อย เนาะ damage กลายเป็น เจ็ดพัน ระยะเท่าเดิมตีเร็วเท่าเดิมมันเท่าเดิมหมดอะขั้นต่อไปครับผมราคา สองพันสองร้อย นะครับผม damage เนี่ยกลายเป็น หมื่น นะครับผมและขั้นต่อไปเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผม damage กลายเป็น หมื่นหกพัน ระยะ สามสิบสาม แล้วก็ตีช้าลงเป็น สี่จุดสองหก วินาที รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนไปเนาะนี่ครับวงตีใหญ่ขึ้นอย่างมากเลยเนาะขั้นต่อไปนะครับผม damage อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับผมระยะเท่าเดิมตีเร็วเท่าเดิมเนาะแล้วก็ราคาขั้นต่อไปที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ damage สองหมื่นห้าพัน นะครับผมระยะเท่าเดิมตีเร็วเท่าเดิมเนาะราคาขั้นต่อไปที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ damage ห้าหมื่นสี่พัน นะครับผมระยะกลายเป็น สี่สิบสอง แล้วก็ตีเร็วยังเท่าเดิมอยู่เนาะขั้นต่อไปนะครับผม damage อยู่ที่ หกพันสามร้อย นะระยะ สี่สิบสาม ตีเร็วเท่าเดิมนะครับผมอัปเกรดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะอัปเกรดตันแล้วนะครับผม damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับผมระยะอยู่ที่ สี่สิบสี่ เนาะแล้วก็ตีเร็วอยู่ที่ สี่จุดสองหก วินาทีนั่นเองนะครับผม damage เพิ่มมาจากเดิมถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนาะก็ต้องแรงมากๆอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับผมทำการ buff ไอจังนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับผมระยะไกลเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสาม นะครับค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียวเนาะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวในส่วนของสุคุนะนั่นเองนะผมก็ฟาร์มรอวันนี้มาโดยตลอดเนาะน่าเสียดายที่ผมไม่สามารถ อีโวได้ไม่ใช่ไม่สามารถ อีโวได้เพราะว่าไม่มีของนะถึงของผมเนี่ยจะเพียงพอพร้อมสำหรับการ อีโวแล้วก็ตามแต่ว่าการ อีโวสุคุนะที่มี buff กระเป๋าเนี่ยก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างห่วยแตกเลยนะครับผมเพราะมันจะเสีย buff ไปนั่นเอง ไม่สิทุกคนอย่าเรียกว่าเสีย buff เลยนะ ต้องเรียกว่าเราจะเสียความสามารถของมันในการฟาร์มเงินไปนั่นเอง เพราะจากราคา หกร้อยห้าสิบ มันกลายเป็น หนึ่งพัน กว่าขึ้นมาเนี่ยมันก็อ่อนลงในระดับหนึ่งเลยงั้นสินะ ก็ใช่แล้วครับ มันก็เรียกได้เลยว่าอาจจะออกไปทางอ่อนลงนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ มา buff ลุงเหอะ ผมยังยีโวสุคุก็มันก็เป็นอย่างนั้นเลยฮะชีวิตเรานะ ก็มีมีใครหลีกหนีความซวยนี้ไปได้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย เฮ้ย ผมง่วงว่ะ ไปนอนดีกว่านะทุกคน บาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now.